นี้ไปก็พึ่งพากันตั้งใจคนเรานี่การที่จิตใจมันไม่มีกำลังมันอ่อนแอก็เพราะตนเองนี่แหละไม่ทำให้เข้มแข็งไม่ประกอบคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจใจมันจึงได้อ่อนแอจึงพ่ายแพ้ต่ออำนาจของกิเลส บาปธรรมต่างๆเช่นขาดขันติธรรมอย่างนี้นะมันก็พ่ายแพ้ตกกิเลสจริงๆถ้าไม่มีความอดความทนอยู่ในใจแล้วจะเป็นคเรหัดก็ตามเป็นนักบวชก็ตามมันก็เหมือนๆกันนั่นแหละเมื่อขาดความอดทนแล้วมันก็ต้องพ่ายแพ้ต่ออำนาจของกิเลส กิเลสมันก็จูงไปได้ตามประสงค์เอา้ามันจูงไปให้ฆ่าสัตว์ก็ไปฆ่ามันจูงให้ไปลักของเขาที่ป้นหลอกลวงช่อโกงของเขาก็ไปกิเลสมันจูงให้ไปทำชู้กับสามีหรือกับภรรยาของคนอื่นก็เอามันจูงให้ไปพูดเท,ท็จพูดคำไม่จริง เพื่อให้เขาเสียทรัพย์เสียชิ้นเพราะคำพูดของตนมันก็ทำนั่นกิเลสมันบังคับให้ทำเพราะว่าตนมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสเรื่องมันนะมันจูงให้ไปดื่มเหล้ามเมาสุรากันซายาฟิ่นเฮโรอ,อีนก็เอานี่สายของบาปนี่นะ ถ้าผู้ใดขาดขันติธรรมอดกั้นต่อตัณหาเหล่านี้แล้วมันก็ต้องได้ไปทำบาปถ้าเป็นพระภิกษุสามเณรก็ต้องล่วงทาล่วงวินัยสิกขาบทที่ตนสมทานมาแล้วความเป็นผู้มีใจอ่อนแอนี่นะ มันย่อมตกเป็นทาสของกิเลสอย่างนี้แหละสำคัญนะเรื่องนี้นะให้พากันใส่ใจให้มากผู้ที่ไม่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาบาปประธรรมเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผู้มีคุณธรรมอยู่ในใจเช่นมีขันติธรรมความอดกั้นทนทานแล้วก็มีสติสัมปชัญญะ กำกับอยู่ที่ใจไม่เผลอไม่ปล่อยให้ใจคิดไปในทางบาปอกุศลอนี่แล้วตามธรรมชาติธรรมดาของดวงกิดนี่มันมีกิเลสทุ่มห่อมาแต่อดีตชาติหนหลังนู่นแล้วเพราะฉะนั้นมันถึงติดตามมาจนถึงชาติปัจจุบันนี้ ดังนั้นจึงต้องมีวิริยะความเพียรอยู่ในใจเพียรพยายามละกิเลสบาปธรรมที่มันติดสอยห้อยตามดวงขีดที่มาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี่ะหลอมันต้องภาคเพียรพยายามและไม่สะสมกิเลสใหม่ให้เกิดขึ้นเพียรพยายามละกิเลสเก่านั่นให้มันเบาบางไป บางคนเพียนละกิเลสเก่าแล้วคนสร้างกิเลสใหม่ขึ้นมาเพิ่มเติมอย่างนี้มันไม่ถูกไม่ชอบเลยอย่างเช่นว่าแต่ก่อนเคยชอบค่าสัตว์ตัดชีวิตมาอย่างนี้นะอ่ะ <c oughs> ขั้นต่อมานีนเห็นโทษ แห่งการกระทำเช่นนั้นเป็นบาปเป็นกรรมอธิษฐานใจเว้นอธิษฐานใจเว้นแล้วมันก็ยังไม่ไวายที่จะเผลอไปยินดีไปในการฆ่าการเบียดเบียนนั้นนี่มันเมื่อกีเลสอย่างนั้นมันไม่ขาดเด็ดออกไปเผลอเอแล้วมันก็ต้องเกิดขึ้นมาแหละความคิดอย่างนั้นนะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น มันจึงต้องมีความอดความทนต้องมีความเพียรพยายามระมัดระวังจิตนี่เสมอไปอย่าให้มันหวนไปสร้างอากุศลขึ้นมาในใจอีกเหมือนแต่ก่อนอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าของเก่านั่น,น,นแหละมัน ถ้าหากว่าเราไม่กําหนดละมันนะมันเป็นเชื้อดูดเอาของใหม่เข้าไปสมทบอีกเป็นอย่างนั้นกิเลสนี่มันก็เหมือนกับแม่เหล็กนี่เองเนี่ยดนงนั้นการที่กิเลสมันจะครอบงำจิตไม่ได้หรือว่ามันมันจะคลายออกไควจากดวงจิตนี่ก็เพราะเราทำความเพียรเพ่งพินิษตอยู่ในจิตใจนี้เสมอเสมอไป ความเพียนเพ่งพินิษนี่แหละท่านเรียกว่าเป็นตะธรทมเป็นเครื่องเผากิเลสให้เราร้อนเมื่อเราเพ่งไม่ท้อไม่ถอยเข้าไปกิเลสมันทนไม่ไหวทนต่อความเพ่งไม่ไหวมันก็ดิ้นนะนั่นน่ะมันดิ้นทำให้จิตใจปูนปั่นขึ้นมาคนไม่รู้อิทธิพลของกิเลส หรือว่าคนที่ใจออนแอเท่าแท้ก็อย่างว่านั่นน่มะมันก็วันไว้ไปตามอำน,นาจของกิเลสนั่นถ้าคนผู้ใดได้ฝึกใจเข้มแข็งตั้งขันติธรรมไว้ในใจเสมอแล้วอย่างนี้แม้ว่ากิเลสมันจะดิ้นรนยังไงมันก็ไม่ไว้ไปตามมันเพราะว่ามีทำเป็นเครื่องอยู่ในใจอยู่แล้ว คันติทำความอดกั้นรนทานต่อความชั่วร้ายต่างๆไม่ยึดไม่ถือเอาไว้ในใจอย่างนี้แล้วใจมันก็สบายมเมื่อใจสบายแล้วเรื่องอะไรจะไปคิดสงสัยไปสร้างกิเลสบาปธรรมอันชั่วร้ายให้เกิดขึ้นในใจเมื่อเผาใจนี้ให้เป็นทุกข์เปื้อนร้อนนะมสมควรที่จะทำอย่างนั้นหรือ ก็ต้องถามตัวเองแหละทั้งสมควรนี่ไม่สมควรแน่นอนทีเดียวเพราะว่าตนต้องการความสุขความสงบอันความมุ่งหมายของจิตใจนี้แท้จริงนะมันต้องการความสุขความสงบมาแต่เดิมแหละแต่ถ้าว่าเมื่อมาถูกกิเลสมันครอบงำเอา มันเลยลืมตัวไปลืมความต้องการของตัวเองไปเลยเพลิดเพลินไปตามหน้าของกิเลสนี่คนที่มีใจอ่อนแอไม่ประกอบไปด้วยคุณธรรมต่างๆดังกล่าวมานั่นนะดังนั้นนะ่ะเราเป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้านี่ควรพากันมีคุณธรรมอยู่ในใจ ความอดทนนี่เนี่ยนับว่าเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิตจิตใจแท้ๆเลยอดทนต่อความลำบากกลากร้ำในการทำการทำงานางานของนักบวชมันก็มีอีกอย่างหนึง่งงานของคฤหัสถ์ก็มีอย่างหนึง่งอย่างนีเน้เกิดมาในโลกนี้มันต้องมีงานทำทุกคน ใครจะไปอยู่เปล่าๆไม่ได้หรอกพิษกฎธรรมดามเมื่อเกิดเป็นคนพ่อแม่เลี้ยงใหญ่เข้ามาแล้วต้องทำงานทั้งนั้นเลยไม่ทำไม่ได้พิษกฎธรรมดาไม่ทำงานก็ไม่มีจะกินนะบ้านี้ถ้าเป็นพระภิกษุสามเณร เกลียกค้านทำข้อวัดปฏิบัติเช่นนี้หมู่คณะก็รังเกียจเมื่อหมู่คณะรังเกียจแล้วตนเองก็อยู่ยากเดือดร้อนเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไม่ยอมสามัคคีกับหมู่หมู่ทำข้อวัดปฏิบัติอยู่นี่ตนก็เฉยเมยไปซะอย่างนี้นะไม่เหลียวแลหมู่คณะเอง ถ้ามีใครมาตักเตือนว่ากล่าวหน่อยหนึ่งก็ไม่พอใจเกิดเดือดร้อนแล้วที่นี่นะออยู่ยากมันเป็นอย่างนั้นถ้าหากว่าพูดไม่ทำอย่างนั้นนตั้งใจทำตนเป็นคนหมั่นคนขยันต่อข้อวัดปฏิบัติไปอย่างนี้มติของหมู่ของคณนะ ควรจะทำกิจธุระอะไรเมื่อเป็นมติออกมาแล้วก็ร่วมกันทำจริงๆไม่หลีกเลี่ยงการงานอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องกังวลไม่ไม่ใช่กังวลหรอกการทำความดีใจก็สบายซ้ำเมื่อเราได้ทำข้อวัดปฏิบัติไปอย่างนี้สบายใจ นั่นนีพื่มใจว่าตนได้ทำประโยชน์ส่วนรวมเรียกว่าตนได้เฉลี่ยความสุขของตนเองให้แก่หมูค่คณนะมันก็ภาคภูมิใจแล้ววันนี้แม้เป็นครือหัดก็เหมือนกันนะมเมื่อไปอยู่ในชมรมใดเราก็คิดก็ทำกิจกรรมอันจะเป็นประโยชน์แก่ ส,สมาคมนั้นๆเมื่อสมาคมนั้นๆได้เห็นความสามารถของผู้นั้นแล้วก็ย่อมยกย่องสรรเสริญเคารพนับถือ,อถือเอาเป็นผู้นำในทางประพฤติปฏิบัติด,ดีชอบถูกทางนั่นแนหะไอ้ผู้นำในโลกอันนี้นะแต่ถ้าเป็นผู้นำที่ดีแท้ เพื่อนมันต้องฝึกตนมาอย่างโชคโชลนนะต้องอดต้องทนทำความดีต่างๆแล้วก็อดทนต่อคำด่าว่าเสียดสียกโทษตีเตียนจากคนอื่นด้วย<ะ>ไม่วันไหวนี่ถ้าผูใ้ใดอดทนได้อย่างนี้ก็ย่อมเป็นที่รักของหมู่ของคณะแน่นอนทีเดียวอ่ะไปอย่างนั้น ก็ความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ก็มุ่งหมายให้พุทธบริษัทของพระองค์นั้นะมีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจสร้างคุณธรรมเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในใจแล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้จะเป็นสมาคมนักบวชก็ตามจะเป็นสนาสมาคมของครืหัดก็ตามแหละ มันก็อยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้ทีเดียวอเพราะว่าต่างคนต่างมีใจคอหนักแน่นในเรื่องกระทบกระทั่งกันนินดๆหน่อยๆน,นี้ไม่ถือเป็นเรื่องสำคัญเพราะคนต่างคนก็มีกิเลสยังละกิเลสไม่หมดผู้ดใดเผลอๆตัวแล้ว・มันก็แสดงกิเลสอน,นั้นออกมาโดยไม่รู้ตัว อา้าวผู้ใดได้ยินได้ฟังข้าล้วก็เอาโหสิกรรมให้ไปไม่ถือสาหาความเช่นนี้มันก็ปองรองสามัคคีกันไปได้เออมันก็ปองรองสามัคคีกันไปได้ตลอดทีเดียวถ้าผู้คลองเรือนอย่างนี้ก็ครอบครัวตัวเรือนนั่นก็ไม่แตกสามัคคีกันรวมกันอยู่ได้อย่างสนิทใจ ถ้าผู้อยู่ในวัดอย่างนี้ก็เหมือนกันนี่ยมันก็ต้องมีคุณธรรมอยู่เหล่านี้อยู่ในใจมันจึงอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้คุณธรรมเหล่านี้มันเป็นเครื่องประกอบศีลประกอบสมาธิประกอบปัญญาให้มีกำลังแก่กล้าขึ้นไป อย่างว่ารักษาสินอย่างนี้ถ้าใครไม่อดไม่ทนนะรักษาไม่ได้เลยอย่างนี้แหละอย่างเช่นเป็นครือขัดเอามารักษาสินอยู่นี่เคยทำอาชีพอย่างนั้นมาไม่ได้ทำแล้วอาชีพฉะนั้นมม่เกี่ยวกับฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างนี้นะมันก็ทำไม่ได้เมื่อมั่นในสินแล้ว ัเปเงั้นเมื่อทําไม่ได้อย่างนั้นก็ทําอย่างอื่นทําอย่างที่มันไม่ผิดศีลน,นั้นก็อดดั้นทนทานเอาแม้มันจะมีรายได้น้อยก็ยอมเพราะว่าตนเกลียดต่อบาปไม่อยากสั่งสมบาปขึ้นในตนมันจะนำทุกมาให้ในภายหลังผู้ใดนึกเกลียดขึ้นมาในใจอย่างนี้แล้วมันก็เว้นได้เลย อันความเป็นอยู่นี่ไม่ไม่คำนึงนะขอให้มีมีศีลเป็นเครื่องอยู่ในใจก็แล้วกันความเป็นอยู่ภายนอกมีอย่างไรก็บริโภคใช้สอยไปอย่างนั้นมไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ต้องบริโภคใช้สอยมันซึ่งของสิ่งนั้นเคยใช้เคยซอยเคยบริโภคมาอย่างนี้นะเมื่อมันไม่มีแล้วก็ไม่ต้องเดือดร้อนมัน ถ้าผูใ้ใดเดือดร้อนก็แสดงว่ามันมีอุปาทานในเรื่องนั้นอยู่มันก็พ้นทุกไปไม่ได้ก็ต้องวางอุปทา,านให้ได้ดังการที่เราปฏิบัติตามศีลตามธรรมไปแล้วอย่างนี้นะจิตมันเดือดร้อนขึ้นมานี่มันก็จะได้เห็นหน้าตาของกิเลสอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องไม่ดี Uh huh. มันดีแหละเพราะบางทีนะกิเลสมันนอนอยู่ในายในใจนู่นมันไม่โผล่หัวออกมาให้เห็นเลย uh huh. ต่อเมื่อมันมีเหตุอะไรไม่ดีไม่งามกระทบกระทั่งเข้ามาแลนในกิเลสเรานั้นมันจึงโผล่หน้าออกมาให้คนเห็น uh huh. คือการที่มันมาทำใจให้เดือดร้อนนั่นแหละวุ่นวายนั่นเละนั่นแหละหน้าตาของกิเลสเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็กำหนดรู้เลยว่าเออกิเลสเหล่านี้เรายังละมันไม่ได้ดีแล้วมันแสดงบทบาทอมาให้เรารู้วันนี้เราจะเพียรพยายามละมันออก็เพียรพยายามเพ่งอยู่แต่ก,กิเลสอันนั้นนะกิเลสเรื่องนั้น อย่างนี้นะเพ่งเพ่งละไม่ใช่เพ่งดูเฉยๆเพ่งว่าอารมณ์อย่างนี้ความคิดความเห็นอย่างนี้ควรละไม่ควรยึดถือเอามันไว้น,นี่การเพ่งไม่ใช่เพ่งอยู่เปล่าๆเ,เพ่งเพื่อให้รู้แจง้งเมื่อรู้แจ้งล้วละอย่างนี้นะทำในใจโดยอุบายแอบคลายอย่างนี้กิเลสมันก็เบาไปจริงๆเลย เพราะว่าตนมีสติควบคุมจิตแจอยู่อย่างนั้นไม่ให้จิตมันตื่นเต้นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหานะสติสัมปชัญญะมันคุมจิตอยู่อย่างนั้นเ,เมื่อจิตมันไม่มีโอกาสจะสร้างกิเลสเกิดขึ้นแล้วกิเลสมันก็เกิดไม่ไดนะ้เพราะว่าทุกอย่างมันมีใจเป็นใหญ่ดังที่เคยพูดมานั่นเนะี่ย มันมีใจเป็นใหญ่เป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยใจเมื่อใจของผู้ใดเบื่อกิเลสตัณหาเบื่อความโกรธความลงความโลภต่างๆหมดนี้แล้วไม่สั่งสมมันขึ้นมาอีแล้วมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ส่วนที่ได้สะสมมันมาแล้วนั้นก็เพียนกำหนดละมันไปเรื่อยๆเช่นนี้แล้วจะไม่ให้กิเลสมันแห้งไปยังไงแล้ว เมื่อเราทำถูกทางแหละอันนี้เหตุที่ไม่สร้างกิเลสใหม่ขึ้นมาก็อาศัยความอดกั้นนั่นแหละมันถึงไม่ได้สร้างกิเลสใหม่ให้เกิดขึ้นเพิ่มเติมกับกิเลสเก่าเราต้องระมัดระวังตัวไปอย่างนี้เสมอเสมอไปแหละผู้ปฏิบัติธรรม ระวังจิตดวงเดียวนี่นะไม่ใช่อย่างอื่นใดนะเพราะว่าจิตดวงนี้มันสร้างทั้งความดีสร้างทั้งความชั่วให้เกิดขึ้นในตัวเองในเมื่อันยังไม่รู้แจ้งนะมันยังหลงอยู่มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะดังนั้นตัวเองเนะี่ยควบคุมตัวเองบัดนี้ไม่ใช่จิตมีสองดวงเราจะใช้ดวงหนึ่ง ควบคุมอีกดวงหนึ่งอย่างนี้ไม่ใช่จิตดวงเดียวเท่านั้นแหละตนเองควบคุมตัวเองอให้เข้าใจอย่างนั้นเมื่อตอนควบคุมตัวเองอยู่ได้แล้วอย่างนี้มันก็ไม่ได้สร้างกิเลสบาปธรรมให้เกิดขึ้นในใจมันกิเลสที่มีอยู่แต่เก่านั้นแล้วมันก็อ่อนกำลังลง เพราะจิตไม่ส่งเสริมมันอย่างนี้แหละให้พากันเข้าใจเราต้องพยายามปัดกิเลสออกจาก,กาใจนี้เรื่อยไปแหละสำหรับผู้นับถือพระพุทธศาสนาเมื่อรู้แล้วว่าความทุกข์ทั้งหลายมันเกิดจากกิเลสไม่ใช่เกิดจากผีสางนางไม่ เพราะดีเพราะร้ายอะไรไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ได้สแสดงว่าอย่างนั้นเลยความทุกข์ทั้งหลายมันเกิดจากกิเลสกิเลสมันเกิดจากดวงใจดวงนี้เป็นผู้สร้างมันขึ้นมันถึงมีได้กิเลสก็ดีมันมันก็สร้างกิเลสมาเผาตัวเองมาแต่อดีตชาติหนงหลังนูน่น มันสร้างกิเลสเกิดมาชาติใดก็มาสร้างกิเลสเผาตัวเองเรื่อยมาแต่ว่าบางบางชาติอาจจะเกิดมาพบพระพุทธเจ้าหรือพระศาสนาของพระองค์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งอย่างนี้แล้วก็ได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสได้ทําบุญทําทานตามคําสอนของพระพุทธเจ้าแต่ว่าชาตินั้น่ศรัทธาปัญญาก็ยังอ่อนอยู่ทําบุญกุศลอะไรก็ทําได้แต่นิดนิดหน่อยๆน่อย ว่ยพระภาวนาก็ได้เพียงเล็กน้อยพอเป็นอุปนิสัยปัดใจอย่างนี้นะถ้าอย่างว่าเกิดมาในชาตินี้บุญเก่านะมันก็มาโดนบันดาลให้เกิดศรัทธาเรื่อมใสในคำสั่งสอนของพระเจ้าเขา้ายินดีที่จะปฏิบัติตามอาศัยบุญเก่าเลีแท้ๆนะมาโดนบันดาลน,นะ ถ้าไม่ต้องอาศัยบุญเก่าแล้วไส้คนทั่วๆไปมันก็คงจะมีจิตยินดีแต่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั่วไปไม่ใช่เลยแต่นี้ปรากฏว่ามีคนจำนวนน,น้อยที่มีจิตยินดีที่จะปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่น เนี่ยเราก็เห็นเห็นกันอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นนะเมื่อเมื่อเราตื่นตัวกันอย่างนี้แล้วพยายามบำเพ็ญไปด้วยความไม่ประมาทก็จะทำให้กิเลสตัณหามันน้อยเบาบางออกไปจากจิตใจนี้เมื่อกิเลสตัณหาน้อยเบาบางออกไปเท่าไหร่ ความทุกข์ทางใจนี่มันก็น้อยเบาบางเข้าไปเท่านั้นด,ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้